ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหวยซองเขียนมือ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นยังไงกันบ้างครับ เมื่องวดที่แล้วนะฮะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่ออกก็คือ สามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหก นะครับ ส่วนรางวัลเลขท้ายสองตัวออก ศูนย์สอง นั่นเองครับ เลขศูนย์มาอีกแล้วนะฮะ คุณผู้ชมช่วงนี้เลขศูนย์ออกมาติดต่อกันหลายงวดแล้ว เป็นยังไงกันบ้างฮะ แต่ได้ข่าวว่าแฟนๆรายการของเราเนี่ยปังปุริเย่กันไปเลยนะฮะ เพราะว่าชุดสรุปของเราเนี่ยมีได้ เก้าหก นะครับ ส่วนชุดก่อนสรุปเนี่ยก็ยังมีเลข ศูนย์สอง ติดมาด้วยนะฮะ นอกจากนี้ยังต้องบอกเลยว่าหวยซองที่มาแกะแจกกันเมื่องวดที่แล้วเนี่ยปังมากๆ เข้ามาในหลายๆซองเลยเอาที่แบบเต็งจ๋าก่อนเลยก็คือซองสูตรอาจารย์พันทิพย์นะครับ ที่มาทั้ง ศูนย์สอง และ เก้าหก นะฮะ นอกจากนี้ยังมีดวงเศรษฐีที่มาเป็น ศูนย์สอง ตรงๆไม่ต้องกลับนะฮะ แล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยเก่งบนชัวร์ชักแซวไม่ได้แล้วนะฮะคุณผู้ชม ก็คือว่าเลขเด่นของเขาเนี่ยเข้ามาติดต่อกัน สองสาม งวดแล้วนะฮะ ส่วนชุดเลขส่วนตัวของแอด อ่า เมื่องวดที่แล้วนะฮะ แอดแจกให้นะฮะ เป็นเลข สองสาม บอกแล้วว่าต้องมีมาหนึ่งตัวตลอดนะครับ มันเป็นเลขจากการคำนวณนะ จริงๆมันได้มาเป็นเลขสองกับเลขสาม แต่แอดเอามาจับคู่ง่ายๆให้เป็นเลข สองสาม ใครที่เอาจับแยกไปซื้อหรือจับแยกไปวิ่งเนี่ยก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่วิจารณญาณของท่านเลยนะครับเอาละครับก่อนเข้าเนื้อหารายการย้ำกันเสมอนะครับ รายการหวยซองเขียนมือเป็นเพียงแค่รายการวางแนวทางตัวเลขให้กับผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคเท่านั้น การเล่นมีความเสี่ยงควรซื้อตามกำลังที่มีคำที่พูดว่าบนล่างวิ่งรูดโต๊ดอะไรก็แล้วแต่นะคะเป็นเพียงแค่คำศัพท์ที่ทำให้คนดูเข้าใจง่ายขึ้นเท่านั้น รายการของเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกรูปแบบเรามาเริ่มต้นแกะหวยซองนะคะ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายนกันเลยดีกว่าว่างวดนี้จะมีซองไหนที่เราเอามาแกะแจกกันบ้างนะครับ เริ่มต้นซองที่หนึ่งกับซองที่ชื่อว่าสานฝันนะครับ ซองนี้อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะว่าแอดเนี่ยยังตามกันต่อนะฮะ มีหลายคนเนี่ยขอเด่นโชคมาขอเด่นโชค แอดเด่นโชคหายไปไหนนะฮะ อย่างที่บอกเลยเหมือนเขาจะเลิกทำไปแล้วนะครับ ก็จะมีเนี่ยแหละซองที่หน้าตาคล้ายๆกันใช้ตัวหนังสือคล้ายๆกันเนี่ย ครั้งที่แล้วเราเอามาเป็นซองที่ชื่อว่าสุดแม่นเนาะ แล้วก็เอามาประมาณสองงวดติดแล้วหรือเปล่า แต่ว่ามันไม่เข้าเนาะ แอดก็เลยแบบว่าลองเปลี่ยนซองดูบ้างนะครับ ก็มาเป็นซองที่ชื่อว่าสานฝันดู อาจจะดีขึ้นก็ได้อะไว้กันอย่างนี้ดีกว่า สำหรับซองสานฝันนะครับ ตัวเลขที่เขาให้มาเป็นเด่นบน หก นะครับ จับสามตัวมี ห้าหกหนึ่ง นะฮะ จับสองตัวเป็น หกสาม นั่นเองครับ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า หรือว่าจะเป็น หกหนึ่ง หกสอง หกสาม นะ ก็ลอง ลอง ลองดูกันแล้วกันนะครับ ซองต่อมานะครับเป็นซองที่ชื่อว่าล่างยอดเยี่ยมนะครับอันนี้เป็นซองใหม่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าแอดเนี่ยชอบเป็นพิเศษเวลาแอดไปซื้อเนี่ยแอดชอบซองเล็กๆนะฮะใครที่เป็นแฟนรายการของเราจะรู้ว่าเวลาแอดซื้อหวยซองเนี่ยแอดจะชอบซื้อซองเล็กๆมาแจกนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในหวยซองที่เราแวะเวียนไปซื้อกันเป็นประจำนะครับสำหรับงวดนี้เขาให้มาเป็นบนล่างเด่นเป็นเลขแปดนะครับจับสองตัวเป็นแปดหกกับแปดเจ็ดนั่นเองครับซองต่อมาสามตัวชุดเดียวนะฮะซองนี้ก็แม่นเหมือนกันนะครับเขาก็ให้มาเป็นเลขเด่นบนสองนะฮะจับสามตัวเป็นห้าสองหกนั่นเองครับ ไปต่อกันที่ซองถ้ำใต้น้ำนะฮะซองสุดแม่นของเราเมื่องวดที่แล้วรู้สึกจะหลุดไปเอ้ยไม่หลุดสิงวดที่แล้วเขาให้มาเป็นเด่นหกนะฮะก็ยังถือว่าเข้าตัวเด่นสำหรับงวดนี้นะฮะเขาให้มาเป็นเลขแปดนะครับจับสองตัวมีแปดห้ากับแปดหกนั่นเองครับ ไปต่อซองต่อมานะฮะชื่อว่าซองเก่งบนชั่วนะฮะอย่างที่เราบอกกันไปว่าหลังๆเนี่ยตัวเด่นเขามาบ่อยมาแม่นนะฮะสำหรับวันนี้เขาให้มาเป็นเด่นบนสองนะครับจับสองตัวเป็นห้าสองกับห้าหกนั่นเองครับไปต่อกันที่ซองประจำอีกหนึ่งซองของเรานะฮะม้าสีหมอกงวดนี้เขาให้มาเป็นเด่นบนสองนะฮะจับสองตัวเป็นสองสามกับสองสี่ส่วนเด่นล่างเขาให้มาเป็นเลขสี่นะฮะจับสองตัวมีสี่หนึ่งกับสี่สามนั่นเองครับเก่งจริงบนนะฮะซองต่อมาของเราคือซองที่ชื่อว่าเก่งจริงบนนะครับวันนี้เขาให้มาเป็นเลขเด่นเก้านะครับจับสองตัวมีเก้าสามกับเก้าสี่นั่นเองครับ ไปต่อกันที่ซองประจำของเรานะฮะสูตรอาจารย์พันทิพย์พักหลังๆเนี่ยรู้สึกจะแม่นมากเลยนะครับเขาให้มาเป็นเด่นบนสองกับเจ็ดนะฮะวันนี้จับสามตัวมีสองห้าแปด สองหกเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งสี่นะครับส่วนเด่นล่างนะฮะก็จะมีเลขสองสามนะครับจับสองตัวจะมีทั้งหมดห้าชุดก็จะมีตั้งแต่สองสี่ สองเก้า สามศูนย์ สามหนึ่งแล้วก็สามหกนั่นเองครับต่อกันที่ซองสุดท้ายนะฮะดวงเศรษฐีของเรานะฮะวันนี้ให้มาเป็นเลขวิ่งล่างหกนะครับ จับสองตัวมีสามหก สี่หก เก้าหกส่วนเงินไหลมานะฮะเลขเด่นบนจะเป็นเด่นสองนะฮะจับสามตัวจะเป็นสองห้าแปดแล้วก็สองหกเก้านั่นเองครับครบกันแล้วนะครับสำหรับเก้าซองที่แอดคัดมาแจกในงวดนี้เดี๋ยวเราไปดูชุดสรุปของเรากันดีกว่านะฮะว่างวดนี้จะมีเลขจับคู่เหมือนเลขอะไรบ้างนะฮะแล้วก็จะมีตัวเลขไหนเนี่ยเข้ามาเยอะที่สุดมีเลขเด่นอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ และนี่ก็คือชุดสรุปของเรานะคะประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวเลขเด่นที่เข้ามาเลยเนี่ยก็จะมีเลขสองเลขหกแล้วก็เลขแปดนะครับเลขสองจับคู่ออกมาก็จะมีเลขสองห้า สองหก สองเก้านะครับส่วนเลขหกก็จะมีหกเก้า หกสามเลขแปดก็จะมีแปดห้า แปดหกนั่นเองครับ อย่างที่บอกนะฮะว่างวดนี้เลขที่เด่นที่สุดเนี่ยก็จะเป็นเลขสองนะฮะเข้ามาเยอะที่สุดแล้วก็เลขหกกับเลขแปดเนี่ยเป็นตัวเลขเด่นรองลงมาสำหรับงวดนี้นะครับก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่ได้มาจากหวยซองแต่ละซองนะฮะที่เราเอามาคำนวณกันที่เรามาแกะแจกกันเมื่อสักครู่นี้สำหรับงวดนี้นะฮะเลขที่แอดคำนวณออกมาได้เนี่ยจะเป็นเลขสองสี่เนาะเป็นเลขเด่นมงคลประจำวันจากสูตรของแอดเองใครจะแยกไปรูดสองรูดสี่หรือจะซื้อเป็นสองสี่เลยก็ได้นะฮะแต่ว่าขอเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเอาละครับครบถ้วนแล้วนะฮะสำหรับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้อย่าลืมนะฮะกดถูกใจแฟนๆรายการเนี่ยสามารถติชมเข้ามาได้นะฮะแอดก็จะพยายามอ่านพยายามตอบทุกคอมเมนต์เลยแล้วก็แอดจะได้รู้ว่าแฟนๆอยากได้ซองไหนเพิ่มเติมนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้นะครับและพบกันใหม่ในงวดหน้าสำหรับงวดนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ